ChefxJourney อี พี นี้นะครับ เรามาที่ชุมชนบ้านชายคลองปากประจังหวัดพัทลุงครับ เราก็ออกรถมาจากกรุงเทพตั้งแต่ตีห้านะครับ ได้ใช้รถที่สมบุกสมบันกับยางใหม่ของโตโยต้านะครับ Open Country อาร์ ที นะครับ ซึ่งเป็นยางที่เพิ่งออกสู่ตลาดมาเมื่อปีนี้นะครับ เป็นยางไฮบริดที่วิ่งบนพื้นเรียบก็นุ่มเงียบ วิ่งบนพื้นขรุขระก็สามารถตอบสนองได้ดีนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าพาพวกเรามาถึงพัทลุง สิบเอ็ด ชั่วโมงนี้อย่างปลอดภัยขอบคุณโตโยต้ามาอีกครั้งครับผม พอมาถึงบ้านชายคลองปากประที่บ้านโฮมสเตย์ลุงหนันนะครับ ถึงประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ ก็เจอลุงหนันพอดีเลย หลังจากเราจอดรถปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงลุงหนันบอกเร็ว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 รีบไปลงเรือไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันดีกว่า
เอาไปลงเรือไปลงเรือมาตอนนี้เราจะพาลงเรือไปเที่ยวในคลองปากประนี่เป็นคลองนี่เป็นคลองประวัติศาสตร์ในสมัยอังกฤษฝรั่งเศสฮอลันดาโปรตุเกสเข้ามาค้าขายที่ปากคลองลุงมันเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว
ลุงหนันยังแข็งแรงอยู่เลยปะมาถึงเนี่ยไม่นึกว่าเป็นคนอายุ เจ็ดสิบเจ็ด นะคือขยับตัวคล่องแคล่วโดดลงเรืออย่างรวดเร็วแข็งแรงมากๆนะครับลุงหนันเนี่ยเรียกว่าเป็นตำนานของบ้านชายคลองปากประนี่นะเขาตั้งใจจะเล่าเรื่องของชุมชนของเขาเพื่อให้คนภายนอกรับรู้ว่าเขาพัฒนามาแค่ไหนแล้วนะมาปุ๊บลุงหนันพาออกคลองปะปะเลย
ในอดีตเรียกว่าปากปลาเดี๋ยวลุงจะพาไปทางซ้ายมือก่อนขึ้นไปอยู่ต้นน้ำสักหน่อยหนึ่งเสร็จแล้วก็ออกทะเลไป
ลุงหนันพาไปนั่งเรือไปดูที่เขายกยอขึ้นมาหรือที่เขาเรียกว่าไฮยะซึ่งเป็นศัพท์โบราณที่ลุงหนันเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกยอว่าแบบนั้น
ทำไมที่เขาเรียกไฮยะล่ะ เพราะเนื่องจากว่า ไอเรือที่มาต่างประเทศเนี่ยก็ถักสวิงอยู่ในระหว่างที่ถักสวิงเนี่ยปลาในทะเลมันเยอะ ปลาเนี่ยมันกระโดดจึงจึงจึงจะไอสวิงเนี่ยมันไม่ตัดเสร็จขึ้นมาไอสวิงเนี่ยมันไปติดเอาปลาที่มันกระโดดขึ้นมาวันนี้แกก็เอาสวิงเนี่ยไปรองรับปลาที่กระโดดผลสุดท้ายมาเนี่ย แกก็อุทานขึ้นมาเฮ้ยอะ
เฮ้ย
เรื่องจริงใช่ไหมลุง
นี่เรื่องจริงนะอันนี้เป็นประวัติศาสตร์นะ ไฮยักษ์ก็มียอยักษ์เหมือนกันยอก็มีตัวยอเหมือนกันก็เลยมาเปลี่ยนเหมือนพัทลุงเนี่ย ปักลุงก็เรียกว่าพัทลุงนี่ความเป็นมาในอดีตนะยอเล็กยอใหญ่ยอยักษ์ตักตะวันลุงก็ตั้งขึ้นมาเพื่อจะให้เป็นสโลแกนในการนำเที่ยวในปากอ่าวคลองปากปลานี่แหละไปแล้วเว้ยน้ำมันหมด
น้ำมันหมดด้วย
น้ำมันหมด
เฮีย
เฮี เดี๋ยวเราย้อนกลับไปใส่น้ำมันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ มีนกเลย
ดีจังไหววันยังมีไม้พายพายอยู่
ไม่มีไม้พายเลยว่ายน้ำกลับ
นี่เห็นไหมเรือลูกนันเป็นเรืออเนกประสงค์
ใช้เครื่องก็ได้ใช้พายก็ได้
ใช้เครื่องก็ได้ใช้พายก็ได้ใช้เจลก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวขอด้วยเหนื่อย
เนี่ย
คือตอนนี้ถ้ามาช่วงนี้นะเป็นทะเลมันเรียบเพราะลมมันพัดออกจากฝั่งทำให้ทะเลเรียบเขาเรียกว่าทะเลน้ำกระจกคือน้ำมันจะนิ่ง
น้ำมันจะ
เรียกเราต้นไม้เฮานกเฮาอะไรต่างๆเราจะเห็นเงา
อ๋อน้ำกระจก
ตอนเช้าขึ้นมาถ้าเกิดดวงอาทิตย์ฟ้าเปิดขึ้นมาเขาเรียกว่าทะเลน้ำสีทองนี่นี่นี่ลักษณะการสร้างยอน้องลักษณะโครงสร้างของการสร้างยอแบบ แบบภูมิปัญญาอันนี้เขาก็ออกไปหาปลากัน ในว่ากัดแล้ว ว่ากัดแล้ว
หลังจากที่ลุงหนันพาไปทัวร์ยามเย็นมานะครับเราก็กลับมาที่โฮมสเตย์ลุงหนันทำกับข้าวให้กินแล้วก็เราก็เข้าไปพักผ่อนกันเพื่อเตรียมสำหรับวันรุ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ตีห้าสี่สิบห้าครับเรากำลังเดิน ไปลงเรือดูทันพระอาทิตย์ขึ้นไหม ท่าเรือเมืองเก่า
คืออย่างนี้นะฮะคือถ้าเกิดว่าเรามาพักอย่างนี้เราต้องให้มันเข้ากับธรรมชาติเลยนะ
ครับสบายเหรอครับลุงอากาศก็ดีด้วยเออแล้วลุงนันฟ้าที่ลุงนันบอกให้มันสีส้มเลยอะแล้วพอเราขับเรือไปเนี่ยภาพที่เราเห็นเนี่ยทะเลเนี่ยจะกลายเป็นสีทองแบบที่ลุงนันเขาบอกไว้จริงๆนะเพราะว่าแสงอาทิตย์เนี่ยมันสะท้อนลงมากับน้ำซึ่งน้ำในฤดูกาลเนี่ยมันนิ่งมากสะท้อนทุกอย่างออกมาเป็นกระจกเลย
โอ้ยตอนนั้นรู้สึกว่าต่างคนต่างยิ้มแย้มแจ่มใสแม้แต่เชฟเองก็นั่งไม่ติดแล้วลุงนันมันสวยอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ย
เรียกว่าความเหนื่อยเนี่ยหายไปปลิดทิ้งเลยนะครับเพราะภาพที่เห็นเนี่ยสวยงามมากทีเดียวนะครับ
ดวงอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย
เออขึ้นมาดีเลยโอ้สุดยอด
นี่เห็นไหมวันนี้ทะเลเรียบเป็นทะเลน้ำกระจกด้วย
ฮะ
นะครับ ยอเมื่อก่อนมันจะเยอะมากกว่านี้ตอนนี้น้ำมันพอน้ำมันแรงมันจะพัดออกออกปากอ่าวออกสู่ทะเลหมดเมื่อก่อนเนี่ยก็ใช้ไม้หมดนี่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 ก็เรียกว่ายอบรรพบุรุษเลยเนี่ย
อืม อันนี้อันนี้ไม่มีเหล็กเลย
คือคานไม้ คานไม้สองอันนี่ก็เป็นไม้แต่ทุกวันนี้ไอ้นี่มันเป็นคานเหล็กแต่ตัวนี้เพราะว่าไม้มันหาไม่ได้แล้วอ่านี่นี่นี่วิธียกยอข้างหลังก็เรียกคันมอง
อ๋อเนี่ย
คันมองเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ยกปลาเล็กเขายกปลาใหญ่
อ๋อนี่เขาเอาตัวเอ็นลงมายกขึ้นมา
ใช่ พอยกพอเราเหยียบคันมองขึ้นมาเนี่ยไอ้ข้างหน้าก็เรียกว่าคันลาดสองอันเนี่ย
ครับ
แล้วแล้วคันลาดพอขึ้นปั๊บขึ้นมานี่แสดงว่ามีปลาอยู่ในยอไง
อ๋ออ๋อแล้วเขาก็ใช้ไอ้
อ่าก็ใช้สวิงตัก
ก็ได้มีโอกาสเห็นเขายกยอลุงนันก็เลยบอกว่างั้นจัดให้เลยขึ้นไปบนยอเลยหรือที่เขาเรียกว่าร้านยอนะครับเป็นครั้งแรกของชีวิตผมจริงๆแล้วที่ได้ปีนยอขึ้นไปแบบนั้นซึ่งแข็งแรงมากๆนะครับขนาดมีแค่ไม้ขัดกันนะปีนขึ้นไป สามสี่ คนเรียกว่ายอข้างบนเนี่ยนิ่งเลย
วันนี้เราขึ้นมายืนที่ร้านยอเพื่อต้องการที่จะให้รู้ว่าวิถีชีวิตก็ยกยอก็ยกยังไง
วันนี้เราขึ้นมาบนยอแบบนี้ครับลุงนันพามาบนนี้เลยนะครับยกยอขึ้นมาปุ๊บได้ปลาลูกเบ้จิ๋วอยู่ในมือลุงนันนะซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่ลูกปลานะครับคือตัวเขาก็จะประมาณนี้แหละเราจะเอาตัวเนี้ยไปทำเมนูวันนี้กัน
เราจบจุดนี้เราไปต่อเลยนะครับก้าวไปสู่ทะเลน้อย
ครับผม
ไปชมความสวยงามดอกบัวกันนิดหน่อย
นี่ยังสวยกว่านี้เหรอลุงนันนี่สวยมากแล้วนะ
ไอ้นี่ก็สวยมากก็ไม่ต้องไปอ่ะ
เออไปไปไป หยอกหยอกหยอก ลุงหนันก็พาเราขับเรือลัดเลาะอีกไปดูทุ่งบัวแดงซึ่งขนาดที่เรียกว่าฤดูนี้มันเริ่มโรยลาลงไปแล้วยังเยอะแล้วก็สวยงามมากกระทั่งเราเก็บมาทำเป็นอาหารได้ด้วยซ้ำไปนะครับ
ตอนนี้อยู่ในทุ่งบัวแดงตอนนี้บัวมันจะเรามาล้าไปหน่อยหนึ่งดอกบัวมันจะเริ่มหุบแล้วเห็นไหม
ฮะโอเคปกติมันจะกว้างบานกว้างเลย
มันจะแบนมาเพราะดอกบัวนี่มันจะบานตอนกลางคืนนี่นี่สายบัวเนี่ย
อืม
เอาเอาถือไว้เลยครับตรงนี้เราดึงได้นะครับเพราะว่าบัวนี่มันขึ้นจากธรรมชาติทั้งหมดเลย
ครับ อืม
อ่าฮะเดี๋ยวเราจะเอาสายบัวแดงไปผัดพริกไทยดำน้ำมันหอยลุงนันมาอยู่ตรงนี้แล้วไม่รู้อะไรจะมอบให้
ครับ
วันนี้ถือว่าดอกบัวนี่เป็นเอกลักษณ์ของการท่องเที่ยวทะเลน้อยเลยครับ
ให้ทัด
เออเอาเถอะเอาเถอะ
ลุงหนันก็ได้พาเราขับเรือมาแล้วเจอผืนดินที่ริมทะเลสาบพัทลุงนะครับคือมันเนี่ยเป็นเหมือนเป็นสนามหญ้าใหญ่ๆๆแบบใหญ่มากๆเลยนะครับ เห็นแบบนกเยอะเลยครับลุงนั่น
อ๋อตรงนี้เป็นที่อยู่ของนกธรรมชาติ
ครับ
คือนกส่วนมากมันจะหนีหนาวมาส่วนหนึ่งหนีหนาวมาจากไซบีเรียมันจะมีนกกระยางนกนานาชนิดจะมาอยู่ที่สามมุมเมืองตอนนี้เราจะเห็นน้อยหน่อยหนึ่งเพราะเนื่องจากนกตอนนี้กำลังฟักตัวอยู่ในรังเขา
อ๋อฮะแต่เห็นบางตัวเนี่ยเนี่ย
อ๋อไอ้นี่
อยู่ติดดินเลยครับ
ไอ้นี่เป็นนกประจำถิ่นไอ้นี่ก็เรียกว่านกตีนเทียนนี่นี่ตอนนี้เดี๋ยวเราถ้าเราเดินห่างๆเราจะไปเจอ ลูกหรือว่ารังเขาอ่านี่นี่เราเจอแล้วครับรังของเขานี่คือแม่เขากำลังบินอยู่ <laughs> ไอ้นี่เหมือนกับไข่นกกระทาเลยอ่ะ
อย่าเหยียบเขานะ
อย่าเหยียบเขานะนี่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 คือแม่เขาบินอยู่นะ ตรงนี้อีกภาพหนึ่งนะครับที่มองเห็นที่พื้นดินเมืองว่างอย่างนี้เนี่ย มันจะเป็นธรรมชาติของลมมาไม่รู้กี่ร้อยปีปีพันปีมาแล้วมันอยู่ลักษณะเมื่อก่อนพื้นแผ่นดินมันอยู่ไกลนู้น
ใช่คืออันนี้มันเป็นแบบเหมือนแบบลมพัดจน
ลมพัด
ดินจนเหมือนแบบ
ใช่
เป็นแบบนี้พื้นที่เราเหยียบอยู่เนี่ยเป็นดินนะ
เป็นดินทั้งหมดในระหว่างเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองน้ำมันจะท่วมตรงนี้เนี่ยเจฟกับคุณลุงเนี่ยน้ำจะไม่เห็นพื้นดินตรงนี้เลยนะครับเลยทะเลน้อยนี่มันจะเป็นผืนเดียวกันหมดเลย
อ๋อคืออันนี้จะจมอยู่ใต้น้ำ
จมใต้น้ำหมดเลย
หลังจากที่เรายืนดูสักพักเนี่ยลุงหนันก็พาชวนไปเหวี่ยงแห
คือการเหวี่ยงแหเนี่ยเราต้องไปข้างหน้าอีกรอบแล้วก็มาข้างหลังแล้วมันจะได้มีน้ำหนักอึ๊บ อึ๊บ นี่ลักษณะแบบนี้เอาแล้วนะ
ผมว่าแม่งตกมีสิทธิ์ตก
เอาไปอีกไปอีกไปอีก
คือแม่งหนักกว่าที่คิดเยอะมากเลยพี่
เอาอึ๊บ เออ
เหวี่ยงเป็นกลมๆนี่ไม่ง่ายนะ
เออไม่ง่ายนะ
ซึ่งอันนี้ผมโดนลุงหนันแกงมาเรียบร้อยแล้วนะครับให้ถอดเสื้อเสร็จอ่ะลุงหนันบอกว่าเดี๋ยวลุงหนันเข้าไป test ในทะเลก่อนว่าแบบยืนแล้วมั่นคงไหม ซึ่งผมคิดในใจแล้วแบบเออผมไม่น่าจะรอดแน่เลยลงไปอย่างที่คิดครับลื่นปรึ๊ด
มายืนลงมายืนในน้ำหน่อย
เยี่ยมเลย ลุงหนันแกแน่นอน โอ้ เอาโอเคเอา
ยืนได้นะยืนได้นะถือหมวกอย่างนี้เอาถือไว้พอพอไปอย่างไงแล้วก็ ดึงหมวกแบบนี้ออกไป
โอเค
เฮ้ยวันนี้ปลาอะไรวะเนี่ยปลาโลมาเปล่า
ปลาโลมา
อ่ะ
หนึ่งสองเออ เออว่ามันกว้างกว่าที่คิดเยอะ
เฮ้ยปลิงเยอะนะ
เฮ้ยเอาลูกเอาขึ้นก่อนดิ
ปลิงควายนะปลิงควายนะ
ลุงหนันจะเกะ
โชคดีมากที่ลุงได้แกล้งคนนะ
ลุงหนันจะ <laughs>
คือเราทำแล้วเนี่ยการยิ้มการหัวเราะมันมีความสุขให้ต่ออายุพอหัวเราะลุงหนันขึ้นมาลุงก็คิดว่าอยู่ตั้งร้อยปีก็ได้นะเพราะเสียงของของพวกเธอมันกระตุ้นเรื่องการเป็นอยู่ของคุณลุงเองไงน้อง
ดูทุกคนเขา happy กับการใช้ชีวิตที่นี่มากเลยนะครับลุงหนันก็ดูแบบมีความสุขมากแล้วตรงนี้สวยมากๆครับพื้นเป็นดินข้างหน้าเป็นทะเลลุงก็คิดเป็นพล็อตเรื่องไว้แล้วครับเพราะงั้นเนี่ยทุกคนต้องมาโดนปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองสามสี่แบบนี้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว วันนี้เนี่ย นี่เป็นคนรู้ใจจริงใช่ไหม จริง น้องครับขออนุญาต เอาไหลเป็น
ดูคู่รักข้างหน้า
ไม่
จะโดนลุงแกงอีกคนหนึ่งแล้วเนี่ย
ไม่ไม่เอาเออเออนี่นี่นี่เห็นไหมพร้อมยังหนึ่งสองสามเออ เออ เออได้ภาพที่สวยมากเอาจับมือเพื่อความสามัคคีกลมเกลียว ระหว่างเอออย่างนี้เออ
หลังจากที่เหวี่ยงแหเสร็จแล้วเนี่ยถ่ายรูปขึ้นเรือกันเรียบร้อยเนี่ยเราก็ไปดูนาข้าวในทะเลที่เราเห็นเนี่ยเรียกได้ว่าแบบ Amazing มากๆนะ
นี่ครับเอาเอาเจ็บถือดินไว้ด้วยก็เรียกว่าโคลนทะเลเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะข้าวนี่ออกมาจากท้องนาเขาต้องเตรียมการไว้ก่อน เพราะรู้ว่าทุกเดือนเนี่ย ช่วงนี้น้ำมันจะลด
ฮะ
ก็พอได้มาขนาดนี้มาเขาก็ดึงเป็นเป็นมัดเป็นมัดเป็นมัดเข้ามา
อ๋อแล้วพอน้ำลดก็ลงมาปัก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 ่ปัก
อานี่ก็ปักถ้าไม่มีโคลนแบบนี้เนี่ย ไอ้ต้นข้าวเนี่ยคลื่นมันจะซัดเลยมันจะลอยหมด
ลอยหมด
นะฮะ
คือโคลนอันเนี้ยมันคือเหยียบบนเนี้ยมันเหมือนไม่เหมือนเหยียบบนดินน้ำจืดอ่ะมันเป็นนุ่มๆละเอียดละเอียดอย่างเงี้ย
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ข้าวนี้มันไร้สารพิษเป็นออร์แกนิกหมดเลยก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะ
ฮะ
ไอ้นี่ก็เอาปุ๋ยนี่นะเนี่ยมันขึ้นธรรมชาติ
หลังจากนั้นเนี่ยเราออกจากนาข้าวมาจนเรากลับมาที่บ้านแล้วก็ได้มาทำกับข้าวกินกันแบบนี้นะครับ
นี่ภรรยาฉันนะ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แข็งแรงทั้งคู่เลย
เดี๋ยวลุงจะแกงแกงหอยขม หอยนี่เราจุ๊บกับปากเคยกินไหม
ฮะเคยเห็นอยู่ฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดูนี่
ซึ่งจริงๆแล้วกับข้าวที่เนี่ยก็อร่อยอร่อยน้ำพริกเนี่ยอร่อยมากทำอาหารอร่อยมากเป็นอาหารพื้นบ้านที่รสชาติจัดจ้านคือผมเนี่ยไม่ใช่คนกินเผ็ดเก่งมากนักนะครับแต่ก็ยังคิดว่าอาหารของโฮมสเตย์ลุงหนันเนี่ยอร่อยจริงๆครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่จะเอาอาหารในโฮมสเตย์ของลุงหนันเนี่ยมาทำเป็นเมนูในวันนี้ด้วยครับ ซึ่งเมนูในวันนี้นะครับเป็นข้าวคลุกสไตล์ของบ้านปากประเนี่ยแหละซึ่งก็จะมีข้าวมีน้ำพริกกะปิของบ้านลุงหนันนะครับมีสายบัวแดงมีไข่ด้วยแล้วก็มีปลาลูกเบล่แห้งหั่นผักให้เรียบร้อยนะครับมีเครื่องปรุงแต่ละอย่างมาเตรียมไว้นะครับเราก็นำน้ำมันมาตั้งไข่เจียวเราก่อนเพื่อทำไข่เส้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทอดปลาลูกเบ้ให้กรอบ แล้วก็มีน้ำพริกกะปิของบ้านลุงนันเนี่ยแหละ เราเอามาผัดหรือคลุกในกระทะ กับข้าวสวยนะครับ จนหอมมีกลิ่นหอมไม่มีกลิ่นหอมไม่ไหม้นิดนึงแล้วมาจัดลงในหม้อดินที่ลุงนันเขามีไว้เยอะแยะที่นี่นะครับพอจัดลงไปสวยงามปุ๊บก็โรยไปด้วยไข่ปลาลูกเบ้แล้วตกแต่งด้วยกลีบบัวแดงกับแตงกวานะครับเรียกได้ว่าออกมาลงตัวอย่างที่ผมคิดจริงๆครับ ปลาลูกเบ้เนี่ยหลังจากที่เราตากแห้งแล้วมาทอดเนี่ยกรอบแบบไม่มีก้างแบบมาให้รำคาญใจครับพอเรามากินกับข้าวคลุกน้ำพริกกะปิของบ้านลุงนั่นแล้วก็โรยปลาลูกเบ้กับไข่ฝอยเนี่ยแล้วก็มีแตงกวา มีส่วนประกอบอื่นๆที่เข้ามานะครับแล้วก็มีสายบัวของบัวแดงย่างไฟเข้ากันได้ดีทีเดียวครับ ของแต่ละชุมชนเนี่ยมันดีมากๆอยู่แล้วนะครับแค่เรามาจับหยิบจับ present ใหม่เท่านั้นเองนะครับทุกอย่างมาจากบ้านลุงนันมาจากชุมชนแห่งนี้ซึ่งวิถีชีวิตของเขาเนี่ยค่อนข้างเรียบง่ายนะครับผมว่าเขามีความสุขที่ได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบเรานะครับมาบ้านชายคลองปากประเนี่ยมาเจอลุงนันเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน
ยิ่งทำตรงนี้ลุงยิ่งมีความสุขเพราะภาพที่เราออกไปเนี่ยมันเป็นจดหมายเหตุมันอยู่ตลอดชีวิตของลุงเสียชีวิตไปแล้วแต่ภาพที่เราทำไปมันยังมีอยู่นี่แหละครับความเหนื่อยของลุงไม่มีคิดว่าอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดลุงอยู่นี่ลุงจะทำตลอดไปถ้าดูใน YouTube ของคณะที่มาทำแล้วเนี่ยมาเลยครับลุงยินดีต้อนรับ
ChefxJourney EP นี้นะครับต้องขอขอบคุณยางโตโยไทยจริงๆนะครับที่ให้โอกาสเราได้ลองยาง Open Country อาร์ ที นะครับมั่นใจและปลอดภัยแน่นอนนะครับขอบคุณโตโยไทยมาอีกครั้งครับผม
Toyo Tires.